สวัสดีค่ะ เอกมอเตอร์เมืองคอนนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำรถตัดหญ้านั่งขับรุ่น X-20PRO เวอร์ชันใหม่นะคะ ที่เป็นแฮนด์นะคะ รถรุ่นเก่านะคะ จะเป็นพวงมาลัยค่ะ รถรุ่นนี้นะคะ ตัวเครื่องยนต์รถและตัวเครื่องยนต์ตัดจะแยกกันนะคะ เครื่องยนต์รถจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เครื่องยนต์ตัดจะอยู่ที่ ยี่สิบ แรงนะคะ ตัวถาดใบตัดนะคะ จะอยู่กลางลำตัวของตัวรถค่ะ ตัวรถนะคะสามารถใช้งานได้ทั้งด้านการบรรทุกและการตัดในคันเดียวกันนะคะ ตัวรถนะคะขับเคลื่อนด้วยเพลาท้ายนะคะ สวิตช์แฮนด์ด้านซ้ายนะคะ ตัวแรกจะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟสูงต่ำนะคะ ตัวต่อมานะคะจะเป็นไฟเลี้ยวค่ะ ต่อมาจะเป็นแตรนะคะ ต่อมาจะเป็นโช้คนะคะ ใช้ในกรณีที่เครื่องยนต์สตาร์ทติดยากนะคะ ฝั่งขวามือนะคะ ตัวแรกจะเป็นสวิตช์ off run นะคะ ตัวต่อมาจะเป็นสวิตช์เปิดปิดไฟ ต่อมานะคะจะเป็นสวิตช์สตาร์ทค่ะ ในส่วนของด้านซ้ายนะคะ จะเป็นสวิตช์เครื่องยนต์ตัดนะคะ ตัวต่อมานะคะจะเป็นสายปรับคันเร่งนะคะ ปรับความเร็วของรอบตัดนะคะ ตัวแรกนะคะจะเป็นคันเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะคะ ตัวต่อมาจะเป็นคันเกียร์ ตัวรถนะคะจะมีสามเกียร์เดินหน้าและหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์รถนะคะ ตัวเครื่องยนต์รถนะคะ จะเป็นเครื่องเบนซิน สี่ จังหวะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ค่ะ ตัวถังน้ำมันนะคะ สามารถบรรจุน้ำมันได้มากถึง สิบสาม ลิตรนะคะทำให้ใช้งานได้อย่างต่อเนื่องค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่าง หรือเข้ามาที่ศูนย์บริการเอกมอเตอร์เมืองคอนได้ทุกสาขาค่ะ เรามีทีมช่างผู้เชี่ยวชาญพร้อมให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำนะคะ และอย่าลืมเข้ามาใช้บริการกันเยอะๆนะคะ